ทศชาติชาดก เรื่อง สุวรรณสาม ผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ตอนที่ สิบเก้า จากตอนที่แล้ว ปาริกาฤาษินี ได้เอามือไปอังที่หน้าอกสุวรรณสาม ได้สัมผัสไออุ่นในร่างกายของพระโพธิสัตว์ จึงฉุกคิดขึ้นว่า คนที่ตายแล้วนะ ร่างกายย่อมเย็นเยือก แต่ลูกของเรา ร่างกายยังอุ่นอยู่ ลูกเรายังไม่ตายกระมัง จึงได้ร้องบอกทุกูละฤาษีว่า ท่านทุกูละ ลูกเรานะ่ะยังไม่ตาย ร่างกายยังอุ่นอยู่ จากนั้น นางจึงได้ระลึกถึงบุญ แล้วตั้งสัจจกิริยาว่า ตลอดกาลที่ผ่านมา ลูกสามะของเรา ได้เป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติ เป็นผู้กล่าวคำสัตย์จริง เลี้ยงดูบิดามารดา เคารพยำเกรงผู้ใหญ่ในสกุล ด้วยคำสัตย์นี้ ขอให้พิษของลูกสามะ จงหายไปในบัดนี้เถิด สิ้นสัจจกิริยา ร่างของพระโพธิสัตว์ที่แข็งกระด้าง ก็เริ่มอ่อนนุ่ม และขยับตัวได้ ทุกูละฤาษีเห็นดังนั้นก็ดีใจ จึงรีบตั้งสัจจกิริยาเช่นเดียวกับนางปาริกา พระโพธิสัตว์ก็พลิกตัวกลับสู่อีกด้านหนึ่ง ส่วนนางเทพธิดาพระสุนทรี ผู้เฝ้าพิทักษ์พระโพธิสัตว์มาตลอด ก็ได้กระทำสัจจกิริยาบ้างว่า เราอยู่ที่ภูเขาคันธมาศมานาน ใครอื่นที่จะเป็นที่รักของเรา ยิ่งกว่าสุวรรณสามนี้ไม่มีเลย ด้วยคำสัตย์นี้ ขอพิษของสามกุมารจงหายไปเถิด สิ้นเสียงของเทพธิดา ร่างกายของพระโพธิสัตว์ ก็กลับเป็นปกติ แม้รอยแผลที่ถูกยิงก็เลือนหาย ฤาษีผู้เป็นบิดามารดา ก็สามารถมองเห็นได้ดังเดิม ชนทั้งหมดคือ ฤาษีทั้งสามและพระราชา ได้มาปรากฏตัวอยู่ที่อาสมอย่างอัศจรรย์ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้น พร้อมกับแสงแห่งอรุณรุ่ง ปรากฏขึ้นที่ฟากฟ้า ชนทั้งหมดต่างล่าเริงยินดี สุวรรณสาม ได้กล่าวทักทายให้บิดามารดาได้เบาใจ แล้วจึงหันมาทูลปฏิสันถานกับพระราชา ด้วยดวงใจอันเต็มเปี่ยมด้วยมหากรุณา มิได้มีความแค้นเคืองเจืออยู่เลย แม้แต่น้อยว่า ข้าแต่มหาบพิตร พระองค์เสด็จมาในที่นี้นะ เป็นการเสด็จมาดีแล้ว พระองค์เสด็จมาไกล ทั้งยังมิได้เสวยอะไรเลย ขอเชิญเสวยผลไม้น้อยใหญ่ ตามที่พอจะหาได้ในป่าเหล่านี้ ขอได้โปรดเลือกเสวยผลที่ดีๆเถิด หากพระองค์ทรงกระหาย ขอจงทรงดื่มน้ำเย็น มีรสจืดสนิท ที่นำมาจากแม่น้ำมิกสัมมตา ซึ่งไหลมาจากซอกเขาเถิด พระเจ้าปิละยักษราช ทอดพระเนตรเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว ก็ทรงอัศจรรย์ ได้ทรงรำพึงขึ้นว่า ข้าพเจ้านะ คงหลงไปเสียแล้ว คงหลงเอามากทีเดียว ก็ท่านสามะได้ตายไปแล้วมิใช่หรือ แต่ทำไมท่านจึงยังมีชีวิตอยู่ล่ะ ข้าแต่มหาราช พระองค์อาจสำคัญข้าพเจ้า ผู้เสวยทุกขเวทนาอย่างหนักว่าตายแล้ว แต่ความจริงแล้ว ข้าพระองค์ยังมีชีวิตอยู่ ข้าแต่มหาราช บุคคลใดเลี้ยงดูบิดามารดาโดยธรรม เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมแก้ไขคุ้มครองบุคคลผู้นั้น บุคคลใดเลี้ยงดูบิดามารดาโดยธรรม นักปราชญ์ทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญบุคคลผู้นั้นในโลกนี้ เมื่อเขาละจากโลกไปแล้ว ย่อมบันเทิงในสวรรค์ พระราชาสดับคำของพระโพธิสัตว์แล้วก็ทรงมีดำริว่า น่าอัศจรรย์จริง เราเพิ่งประจักษ์ถึงอานุภาพ แห่งความกตัญญูกตเวที ก็ในวันนี้เอง แม้เทวดาทั้งหลาย ก็ช่วยเยียวยาโรคภัยที่เกิดแก่บุคคล ผู้เลี้ยงดูบิดามารดาได้ สามบัณฑิตนี้ เป็นบุคคลน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ดำริฉะนี้แล้ว ก็ประคองอัญชลี พร้อมทั้งตรัสว่า ข้าพเจ้านี้นะ คงหลงเอามากจริงๆมืดไปทั่วทุกทิศ ท่านสามบัณฑิต ข้าพเจ้า ขอถึงท่านเป็นสรณะ และขอท่านจงเป็นที่พึ่งให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อไปสู่เทวโลกด้วยเถิด สุวรรณสามโพธิสัตว์ ได้ทูลพระราชาว่า ข้าแต่มหาราช ถ้าพระองค์มีพระประสงค์จะไปสู่เทวโลก ทรงปรารถนาจะบริโภคทิพยสมบัติ ขอจงทรงประพฤติทศพิธราชธรรมเหล่านี้เถิด ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์ทรงประพฤติธรรมในพระชนกพระชนนี ในพระโอรสและพระมเหสี ในมิตรและอมาตย์ ในสัตว์พาหนะ และพลนิกาย ในชาวบ้านและชาวนิคม ในชาวแว่นแคว้นและชาวชนบท ในสมณะและพราหมณ์ ในฝูงมฤค และฝูงปักษีเถิด ครั้นทรงประพฤติธรรมแล้ว เมื่อจากโลกนี้ไป จะเสด็จไปสู่สวรรค์ ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์ทรงประพฤติธรรมเถิด ธรรมที่พระองค์ทรงประพฤติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ครั้นพระองค์ทรงประพฤติธรรมแล้ว จะเสด็จสู่สวรรค์ ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์ทรงประพฤติธรรมเถิด ธรรมที่พระองค์ทรงประพฤติดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ ครั้นพระองค์ทรงประพฤติธรรมในโลกนี้แล้ว จะเสด็จสู่สวรรค์ ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์ทรงประพฤติธรรมเถิด พระอินทร์กับทั้งเทพเจ้า พร้อมทั้งเหล่าพรหม ได้เข้าถึงทิพยสถาน ด้วยธรรมที่ตนประพฤติดีแล้ว ข้าแต่พระราชา ขอพระองค์อย่าทรงประมาทในธรรม ครั้นแล้วพระโพธิสัตว์ ได้ถวายโอวาทที่ยิ่งขึ้นไป ด้วยการแสดงศีลห้าไปตามลำดับ และถวายศีลห้านั้น แด่พระราชา พระเจ้าปิละยักขราช ทรงประนมพระหัตถ์เหนือพระเศียร รับโอวาทและศีลจากพระโพธิสัตว์ ทรงไหว้พระโพธิสัตว์ด้วยความเคารพ จากนั้น ก็ได้ทรงขอขมาโทษต่อพระโพธิสัตว์ ขอขมาโทษทุกูละฤาษี และปาริกาฤาษีนี แล้วจึงเสด็จกลับสู่กรุงพาราณสี นับแต่นั้นมา พระราชาทรงปกครองไพร่ฟ้าประชาชน โดยทศพิธราชธรรม ทั้งทรงประพฤติธรรม บำเพ็ญพระราชกุศล มีการทำทาน และรักษาศีลเป็นต้น ทรงดำรงพระองค์ให้เป็นแบบอย่าง และแนะนำหนทางไปสู่สวรรค์ ให้แก่เหล่าประสบกนิกรเรื่อยมา จนตลอดพระชนชีพ เมื่อสวรรคตแล้ว ได้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ แม้ฤาษีผู้เป็นบิดามารดา จะได้ดวงตาคืนมา มองเห็นเป็นปกติดังเดิมแล้ว แต่พระโพธิสัตว์ ก็ยังคงปฏิบัติบำรุงบิดามารดาเหมือนดังเดิม มิให้ท่านทั้งสองต้องลำบากกายลำบากใจ สุวรรณสามพระโพธิสัตว์ และฤาษีผู้เป็นบิดามารดา ก็ได้บำเพ็ญสมณธรรม ด้วยความไม่ประมาท ได้เจริญเมตตาภาวนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในที่สุด จึงยังอภิญญาห้าและสมาบัติให้บังเกิดขึ้น มิได้เสื่อมจากฌานจนสิ้นอายุไข เมื่อละจากอัตภาพนั้นแล้ว พระโพธิสัตว์พร้อมด้วยบิดามารดา ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก พระบรมศาสดา ครั้นตรัสเล่าเรื่องสุวรรณสามชาดกจบลงแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การเลี้ยงดูบิดามารดานั้น ชื่อว่าเป็นวงของบัณฑิตทั้งหลาย ตรัสดังนี้แล้ว พระพุทธองค์จึงทรงประกาศอริยสัจสี่ ฝ่ายภิกษุผู้เลี้ยงดูบิดามารดานั้น สดับพระดำรัสของพระพุทธองค์มาโดยตลอด ทั้งน้อมใจไปตามกระแสพระดำรัส ด้วยใจที่สงบนิ่ง ที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา ภิกษุผู้เลี้ยงบิดามารดา ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลชั้นต้น ในพระพุทธศาสนา ครั้นแล้ว พระบรมศาสดา จึงทรงประชุมชาดกว่า พระราชาปิละยักขราชในกาลนั้น ได้มาเป็นพระอานนทเถระในกาลนี้ พระสุนทรีเทพธิดา ได้มาเป็น อุบลวรรณาเถรี ท้าวสักกะเทวราช ได้มาเป็น พระอนุรุทธะเถระ ทุกูละฤาษีผู้เป็นบิดา ได้มาเป็น พระมหากัสสปะเถระ นางปาริกาผู้เป็นมารดา ได้มาเป็น นางภัตตกาปิลานีเถรี ส่วนสุวรรณสามบัณฑิตในครั้งนั้น คือเรา ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล เรื่องสุวรรณสามโพธิสัตว์นี้ เป็นแบบอย่างให้เรา ได้ทราบถึงการบำเพ็ญเมตตาบารมี ซึ่งเมื่อบุคคลใด ได้เจริญเมตตาภาวนาอย่างสม่ำเสมอแล้ว ย่อมทำให้เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อใคร แม้เหล่าสัตว์ร้ายที่พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง เมื่อได้สัมผัสกระแสแห่งเมตตาแล้ว ก็ยังเกิดความคุ้นเชื่อง ไม่มีจิตคิดเบียดเบียน การเจริญเมตตานั้น เป็นการบำเพ็ญบุญอย่างหนึ่ง ซึ่งเมื่อเจริญอย่างต่อเนื่อง ก็จะกลั่นตัวเองเป็นบารมี แถมยังมีอานุภาพคุ้มครองป้องกันภัยในปัจจุบัน ทำให้หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข เป็นที่รักของมนุษย์เทวดา และสัตว์ทั้งหลาย เมื่อจะละโลก ก็มีอานิสงส์ทำให้จิตใจผ่องใส ส่งให้ไปเกิดในเทวโลก ดังนั้น ท่านทั้งหลาย จงหมั่นบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม ทั้งทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และเจริญเมตตาจิตให้เกิดขึ้น โดยการนึกถึงความรักตัวเองเป็นต้นแบบ ว่าเรารักตนเอง ปรารถนาความสุขความเจริญให้แก่ตัวเราเองเช่นไร เราก็นึกแผ่ขยายความรัก ความปรารถนาดี ไปยังบุคคลอื่น สัตว์ และสิ่งอื่น เช่นเดียวกันนั้น ก็จะได้ชื่อว่า ทำตามแบบอย่างพระบรมศาสดา ชีวิตของเราก็จะมีแต่เจริญขึ้นแต่เพียงอย่างเดียว เพราะบุคคลผู้เป็นที่รักของมหาชนนั้น จะประกอบกิจการงานสิ่งใด ก็ย่อมได้รับการช่วยเหลือค้ำจุน จะสั่งสมบุญสร้างบารมี ก็จะมีผู้คอยสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆ จะมีความสุขความเจริญอย่างต่อเนื่อง ตราบวันเข้าถึงบรมสุข คือพระนิพพาน